นะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับแมปผี ซึ่งอ่านไม่ออก ใช่ไหมต่อ
อย่าอ่านไม่ออก โอ้ยกระตุก มีอะไรเนี่ย
ไม่รู้
คืออะไรวะ
นี่แมปมึงโหลดยังไม่เข้า
เนี่ย หนึ่งร้อย robux
เดี๋ยวมันมีหน้าผีด้วยมีหน้าผีให้กูด้วยหน้ายิ้มอะ
โอ้ย ไอแนวนั้นอีกแล้วเนี่ย
ก็
แป๊บลดเสียงก่อน
แนวออฟฟิศแนวออฟฟิศอ่ะฮะ
โอ้
อะไรเนี่ยเฮ้ยนายอ่ะอะไรมากวัดอะไรสักอย่างอันนี้อะไรสักอย่างนั่นแหละอ่านไม่ออก
ซึ่งโอไปแปลไทยอ่ะ คนดูน่าจะอ่านออกอยู่มั้งเราแจ้งคนดูอ่านนะครับ ซึ่งผมไม่อ่าน
เอออะไรอ่ะไมเหรอไมไมไมหรืออะไรวะ
ไม่
ไมหรือไมหรืออะไรนี่แหละไมหรืออะไรสักอย่าง
อืม
ไม่รู้ว่ากูพูดผิดหรืออะไรก็เออได้ชีเมนเฉยเลย
เออ ถ้าจะแนะนำตัว
อ๋อโทรศัพท์แล้วก็เนี่ยอะไร
ถ้ากูจะแนะนำตัวเปิดคลิปทุกรอบอ่ะ กูจะอาจจะว่าเกมที่กูอ่านออกอ่ะ เกมไหนไม่อ่านออกไม่ออกกูก็จะไม่เปิดหรอก
อ๋อนี่เวลาเลิกงานเราแล้วเว้ยซึ่งทำไมหน้าจอกระตุกโอ้
โอ้ โอ้ย ตกใจหมด
รถรถไฟจะมาอีกในไม่ช้าไอ้รถไฟไม่ทำการเหรอ
ภาษาญี่ปุ่นด้วยมึงเอ้ย
หรือยังไงว่าอ่านไม่ออก
นั่นดี
ฮะเรียนแต่จีนแต่ภาษาญี่ปุ่นยังไม่เคยเรียนเลย
ใช้ไอ้ออวานิโก้ในการเรียน
อืมแต่ไม่ไม่เรียนแบบเรียนชีวิตจริงเลยอ่ะ
อ๋อโอเคด้วยใช้ปกติก็ใช้นั่นนะแต่ก็ไม่ได้ใช้ละ
อันนี้อะไรอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไอ้เส้นฟ้าๆนี่คืออะไรอ่ะ
ไหน
ทางที่เราลงมาใช่ปะ
เออ น่าจะ เฮ้ย
นี่อะไรเนี่ยมีกล้วยด้วย
เมื่อกี้มันเห็นออร่าดำ
บานาน่าบานาน่าต้องเติม
ๆไอเกมอีกแล้วไอเกมแนวเติมอีกแล้ว
อ๋อคลิกขวาคลิกขวาจะคลิกขวาจะเป็นการถ่ายภาพเว้ยคลิกขวาจะเป็นการอัดวิดีโอและถ่ายภาพกับล็อกบี้คืออะไรวะล็อบบี้อินอะไรสักอย่าง
โอ้ ข้างบนเหรอ
เดี๋ยวต้องหาเดี๋ยวสำรวจด้านล่างก่อนเดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
เออเดี๋ยวดิเฮ้ยโอ้ยมีคนด้วย
ทำไม
สวัสดีครับ
อ๋ออ๋อเนี่ยเนี่ยเพจไปอ่านละเฮ้ยแล้วแล้วทำไมแล้วทำไมเขาต้องเอามาเผาในสถานีรถไฟด้วยวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่โดนจับเหรอ
เออ นั่นดิ
ทำไมหน้าจอซ่าขึ้นเรื่อยๆวะ
ใช่เหรอ
มันคิดไปเองวะ ไม่ได้คิดไปเองแหละ จุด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  <chuckles> ทีมไม่พิมพ์จุดจุดจุดเงียบ
เงียบกริบเลยกู
ไม่ตอบ อ่าทำไมหน้าจอซ่าขึ้นเรื่อยๆอะไม่เข้าใจ
ใช่เหรอ อุ๊ย อ๋อ
อืมไอ้ตอนเนี้ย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 นั่นนั่นนั่นการจะซ่ามันซ่าขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ยนี่อะไรอ่ะ
สำหรับกูมันไม่ขึ้นนะ มันยังไม่ซ่าเลยนะ เปิดได้ไหมเนี่ย
ผมซ่าแล้วตอนเนี้ยมันซ่าไม่ได้อะนี่อะไรอ่ะ
ไหน
พรให้เติมพรให้เติม
เติม เออ
โอ้
ไอ้ค่ายนั่นแน่เลยอะ
กดวี
ค่ายที่แม่งบังคับเติมอะ <chuckles>
อืมนั่นแหละใช่
อะไรอะ
เอ่อว่าแต่เราต้องไปไหนต่อว่าแต่เราต้องไปไหนต่อเกมนี้กดวิ่งไม่ได้ด้วยนะ
เออ นี่อะไร
มีถังขยะให้ด้วยนะ
ตะเกียงแฮะ
เติมอีกแล้ว
อะไรอะ กล้วยเหรอ
กล้วยต้องเติมเอาทำหาอะไรไม่รู้น่าจะลื่นผีน่าจะให้ผีลื่นได้
น่าจะ
อะไรอะไรชานชาลาไม่ใช่ชานชาลาดิอะไรวะนะนะ
ซื้ออาหารเหรอ ไอ้ตู้กดน้ำแน่เลย
ปรับต้อง
นี่ตรงนี้ นี่ไงจริงด้วย
อ๋อ
เบอร์เกอร์ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อให้เอาให้
ไอ้เบอร์เกอร์มันอยู่ในตู้อย่างงี้จริงเหรอ <chuckles> ไม่น่าใช่นะ <chuckles>
มีทำไมจะมีนะมีนะเป็นพวกอาหารพวกอาหารอะไรเงี้ยพวกอาหารแบบอาหารแบบว่าไอ้อะไรนะพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดอะที่เราเอาไว้กดในตู้อะมันจะได้ง่ายมันจะได้ง่ายกว่าการแบบว่าเป็นเสียตังค์แบบว่าเสียตังค์แค่แบบเราหยอดไปไงเราไม่ต้องเสียเวลาเดินไปไง
เออ อ๋อ แต่ไอ้
มันง่ายกว่า
แต่กูงงอย่างหนึ่งคือแม่งไปอยู่ในตู้ขนมนั่นนะ
ไม่คือเข้าใจว่าตู้ขนมมันมีเกือบทุกที่ทุกเวลาเว้ยก็คืออาจจะมีตู้ขนมตู้น้ำตู้อาหารตู้ไอ้พวกไอ้ไอ้ของเรียกไอ้พวกเรียกน้ำย่อยอะเอออะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค งั้นก็ไม่สงสัย
ประเทศประเทศญี่ปุ่นอะประเทศญี่ปุ่นกับประเทศประเทศญี่ปุ่นมั้งมีบ่อยมีทุกที่อะ
อ๋อ เออ นั่นสิ
ไม่แต่ไม่ไม่แต่ไม่ไม่แต่แบบว่าแถวแถวหลุมแถวแถวหลุมศพมันก็ยังมีเลยเว้ย
อ๋อ แม่งหลุมศพก็มี
อันนี้อันนี้ประชดนะไม่ไม่มีจริงหรอก
<chuckles> ประชด
เอออันนี้ประชดไม่มีจริงหรอกมันก็มีตามมันก็มีตามละแวกอะแหละมันก็มีตามละแวกแบบละแวกน้อยๆละแวกเล็กๆที่แบบว่ามันมันไม่ค่อยแบบว่าผู้คนผ่านผ่านเท่าไหร่เอาล่ะ
โอเค ไปไหนต่อเนี่ย
เอ่อแล้วพวกกูต้องไปไหนต้องไปไหนต่อเนี่ย
นั่นสิ
นะนะอ้าวกูจะทำไงต่อทีนี้
เออ โอ้
อ๋ออ๋อรถไฟมาแล้วรถอ๋อรถไฟเออไออันนี้ปะ
เราจะไปแล้วเหรอทำไง
รถไฟกำลัง
นี่ไง
เราเราเราเป็นหนุ่มทำงานเว้ยเราเป็นหนุ่มทำไหนอะ
เนี่ย โอ้
โอ้รถไฟ
อุ๊ยแต่
อะ
เกมแบบเนี้ย มันภาพสวยก็จริงแหละ แต่ข้อเสียคือ แม่งของ Robux เยอะชิบหาย
ไม่แมปไม่ได้สวยแมปอุบาท
เออ เอ๊
นี่นี่ต้องเข้าทางนี้เข้าทางนี้อ๋ออ๋อโดนดูด
มันวาร์ปไปเลยอะ
ไปนั่งนะไป ออกเดินทางกันเลยไม่ใช่นี่หว่า เอาล่ะ
เย้ โอ้ กูเคยนั่งรถไฟนะ แม่งวินหัวมากสำหรับกู <chuckles>
รถไฟผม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 เคยไปนั่งผมเคยไปนั่งเล่นตอนเด็กๆมันมันไม่ค่อยวินหัวเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าการเดินทางมันรู้สึกอึดอัดนิดนึง
มันนั่งรถไฟใต้ดินอะ วินหัวมากอะ
อ้าวคุณลุงก็ไปนอนสบายนะคุณลุงอ้าวแล้วมาถูกคนด้วยไง
<chuckles> จริงในรถไฟเขาห้ามนอนไม่ใช่เหรอ
อ่าเขาหลับอ่ะ
สงสัยคนไม่เยอะก็เลยนอนได้มั้ง
ก็มันเป็นเวลาที่ตกค่ำแล้วก็ไม่แปลกหรอก
หือ เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
อื้อฮือ
สถานีต่อไปคนขับคนขับรถไฟสถานีต่อไปนี่ก็ตีสองอะนะนี่มันตีสองอะนะ
นั่นสิ เกมนี้กูน่าจะอัดไม่ได้เกินยี่สิบ
เดี๋ยว
นาทีอะ อืม
ก็อัดอัดพอไฮไลท์อะแล้วก็มาต่อใหม่
เออ
ฮะ next stage
งั้นผมจะตัดไปตอนที่เจออะไรสำคัญ
เดี๋ยว
ๆ แล้วกันนะทุกคน
ล็อกล็อกอะไรสักอย่างวะ
เออ
เดี๋ยวหน้ากากมันยิ้ม
อุ๊ย นี่ไง โอ้
ไหน
นี่ อะไรตรงกำแพงเนี่ย
The Two of Speed and Sting อะไรสักอย่างแล้วก็เม้นดีดูซัมอะไรอะซัม what there อะไรสักอย่าง there หรือ did อะไรเนี่ย
ซ่อม อ๋อ โอเค กดได้ด้วย
กดได้ด้วยฮะ
โอ้
อ๋อ
Puzzle เหรอ?
อ๋ออ๋อ puzzle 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 เดี๋ยวผมทำเอง
โอเค
หันตาอ๋อหันตาให้มันเท่ากันนะได้ละอันหนึ่งแล้วก็เกมแล้วว่าไม่ใช่แล้ววะ
อะไรอะ
มันต้องเรียก summon อะไรสักอย่างมาแน่ๆเลย
อืม มันจะอัญเชิญสมบัติเทเปล่าวะ
กูวิ่งคนแรกเลยนะกูไม่อยู่นะ
เออ เออ โอ้ โอ้ อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เหี้ย ประตูลับเนี่ย
อ๋อเราหาทางไปต่ออ๋อก็คือว่าเราหาทางไม่ต่อไปต่อไม่เจอเว้ยเราก็เลยแบบว่าเราก็เลยว่าเราสังเกตตรงประตูไอ้ยสังเกตตรงตามันอะมันสามารถขยับได้เราก็เลยขยับให้มันเข้าตากันปุ๊บพอมาเข้าตาเราก็แบบว่าประมาณนี้แหละ
อืม นึกว่าจะอัญเชิญสมบัติเทพโอ้โอ้
อ๋อเราเป็น เราเราเป็นหนุ่มทำเราเป็นหนุ่มทำงานเว้ยเราเป็นหนุ่มทำงานที่ทำงานเกินเวลาเออแล้วทีเนี้ยเราต้องการที่จะกลับบ้านเพราะมันตีสองแล้วมันดึกมากแล้วเพราะว่าเราอยู่ดีแล้วก็แบบว่าเราก็หลงมาอยู่ในมิติมิติประหลาดเว้ย
อ๋อ อ๋อ แล้วทำไมเราไม่นอนที่ออฟฟิศเลยวะ
คนอื่น
เพื่อความปลอดภัย
ก็ ไม่ไม่เข้าใจว่าเข้าใจว่าเข้าใจว่าคนอื่นเนี่ยคนอื่นจะมองจะจะมองเห็นเราปกติเว้ยแต่เราแต่เราจะแบบทำแบบว่าไปโลกไปโลกชีวิตจริงอะเหมือนกับคนอื่นไม่ได้เว้ยเข้าใจปะเราเอาง่ายเหมือนเราเหมือนเราอยู่ในในโลกแบบใบใบหนึ่งอะที่แบบว่ามันโลกซับซ้อนอะ
อ๋อ เออ
กูตีกูตีความในเรื่องออกได้ไงวะเนี่ย
เออนั่นดิ เฮ้ยเอ้ย โอ้มีตาด้วยโอ้
โอ้โหย เฮ้ยพี่ถามอะไรหน่อยปะทางออกอยู่ไหนวะ
เออนั่นดิเอาอยู่ไหนอะ
พี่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 พอถามอะไรหน่อยปะ พี่พอถามอะไรหน่อยปะมองกลัวอะไรอะ
มันน่าจะพูดว่ากูมีปากคุยกับมึงไหมไอ้สัส <laughs> รู้ว่าดีพี่พี่ตา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เนี่ย เฮ้ยกูรู้ว่ามันได้ยินเว้ยกูรู้ว่าได้ยินกูเฮ้ยพี่พี่ขอพูดอะไรหน่อยปะมองกลัวอะไรอะ
<chuckles> อ่าฮะโอ้ย อุ๊ยอะไรเนี่ยกล้วย
เติม
โอ้โอ้
เออโทรศัพท์โอ้อ๋ออ๋อ
แฟนเราโทรมาเหรอ
น่าจะใช่มั้ง
แต่พวก
รับไงวะ
พวกกูอยู่ในร่างผู้หญิงนะ <chuckles> มีแฟนเป็นผู้หญิงไง
ไม่ตอนแรกเราเป็นผู้ชายเว้ยเดี๋ยวถามอ่ะ ฮัลโหลเฮ้ย แล้วก็
คุณอยู่ที่ไหน
Are you there
อืม
ใช่
มีนาเหรอ
อะไร มีนะเออมีนะ
คุณต้องมาหาฉัน
โอ้ไม่น่าใช่แล้วไอ้เหี้ยซัมซุงเขาพูดอย่างนี้ไม่น่าใช่ละกูไม่อยากไปเลย
คุณอยู่ที่ไหน <chuckles> อ้าว
What are you
ฉันอยู่ที่นี่เอ้า หาหา
เพราะ
โอ้ชี
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าเลยมึงเอ้ย
ฮ่าฮ่า
ที่นี่หรือนี่
ฮ่าหนังสือตัวสีแดง หนังสือตัวสีแดงด้วยไอ้เหี้ย
เออ โดนหลอกแน่
ไม่ อันนั้นน่ะเรา
ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว
อะไรวะ ไม่ได้อยู่คนเดียว
ของกูมันแปลไทยได้ดีอยู่กูเดี๋ยวกูจะอ่านให้ครับอ่านมันเดี๋ยว
ไปอยู่กับ ไปอยู่กับใครล่ะ
จุดจุดจุด
จุดจุด
คุณไง คุณโอชี กูอยู่กันสองคนเนี่ยไหนไม่เห็นมีใคร
แล้วมึง เออ กูไม่ได้พาใครมาด้วยเว้ยกูพามาสองคนกูหนุ่มออฟฟิศ
เออ
ไม่กูสาวออฟฟิศ
นั่นเป็นวีนัสจริงๆเหรอ
แต่กูจะ ถ้ามีนาจริง
เสียงอะไรน่ะ
ถ้ามีนาจริงๆฮะถ้ามีนาจริง เสียงอะไรถ้าเป็นมีนาจริงถ้าเป็นคนจริงๆเว้ยเราจะสังเกตได้ว่าการการการกระทำหรือการพูดของเขาอ่ะมัน
พูด พูดยังไม่หมดเลยแม่งเจอผีซะก่อน <chuckles> มีนะ คือคุณเหรอ
มีนะนั่นเธอเหรอ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมันแปลให้
นั่นเธอใช่ไหม
ใจเธอไป
มีนะเอ้ยเว้ย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง เหี้ยรถไฟแน่
เดี๋ยวมีนะเดี๋ยวมีนะอ้าวไปแล้ว
เราต้องติดตามเธอไป โอเคไป
อ้าวทีม
วิ่งวิ่งวิ่ง <chuckles>
มันวิ่งไม่ได้
นี่ไงวิ่งแล้ว
เอานี่ไงว่าเราตายแน่เลยวะ
ว่ารถไฟน่าจะวิ่งตามอะเชื่อดิ เห็นจากปกตอนเล่นเกมอะ ตอนเล่นเกมอะ เออ อะไร
นั่นกูว่าละ
อะไร
มาข้างหน้าทางไหน
ทางไหน
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับเอ้ยไม่ได้ไอ้เหี้ยทางไหนอะ
ทางไหน มันมาทางไหน
เอาวิ่งกลับไม่ได้มันวิ่งกลับไม่ได้วิ่งกลับไม่ได้ชิบหายแล้วทีม
อ๋อวิ่งย้อนกลับวิ่งย้อนกลับ
ไอรันโอ้ย
เว้ย มือมือมือ <chuckles> วิ่งหลบด้วย
โอ้ยมือมือมือเออโอ้ยมือมือ
เว้ยบ้าบอ
โอ
เว้ยบ้าบ้อ
ย
โอ้โอ้โหเห็นเห็นแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้ยกูแหลกตอนท้าย
เห็นแล้วเมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่นะ
เอาหาดูไม่ทัน
นี่ไง
โอ้โหรถไฟ
รถไฟขึ้นสนิมด้วยมึง อ้าว
ฮะ
อ้าว
ฮะ
อ้าว
ฮะ
เหี้ยซี
อะไรวะ
ซีโอหาย ตาย ตายเหรอ
กูตาย
อ้าว
ตาย
อ้าว เชี่ยไม่มีเกิดใหม่ด้วยมึงไง
เอาเอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูมาปุ๊บเอากูตายเลยเอา
โอ้ ไม่ กูไปไงต่อเนี่ย
โอ้ยแย่แย่แย่สู้ๆเว้ยสี่ห้า Robux ขับกลับล็อบบี้เลย
โอ้ โอเค เดี๋ยวเพื่อเพื่อนผมตายผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ
แย่เลยแย่แย่
ไปละ